ติดลัมปีสกินนะครับเนาะ ที่ว่ามันท้องไก่คอพี่น้องครับมื้อนี้มันคลอดแล้วเด้อครับเด้อลูกออกมานี่บ่ติดนะพ่อเนาะ
บ่
โอ้เกิดมากกับเฒ่าเลยจึงคืนเลยมัน ออกได้จักมื้อแล้วพ่อนี่
สอง
2 มื้อนะครับเนาะพ่อว่าผสมพอได้ไหวครับหูบ่
เรดบอยครับช็อกโกแลต
เด็ดเปิดกับช็อกโกแลตตัวได้ช็อกโกแลตพ่อ
นี่เป็นช็อกโกแลต
โอ้สีนี่สมซื้อเนาะ เข้มนะครับพี่น้องครับ
ได้สีพอแห้ง
เดี๋ยวสีพอแห้งนะครับผม
ได้อยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ลูกเล็กก้อย
บ่าวหนุ่มchannel ออกมาแล้วครับผม พี่น้องเจ้าในบ่ครับผมมาทายพี่น้องมือนะครับแม่นี่นะครับเนาะที่ว่าเป็นแม่ม่านนะครับผมติดลัมปีสกินนะครับเนาะ ที่ว่ามันท้องไก่คอพี่น้องครับมื้อนี้มันคลอดแล้วเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจ้าของวัวนี่แหละไอ้พ่อเสียงไหนครับนี่
คือลุย
ซื้อลุยเนาะ มันเอาความกันเลยบ่พอสองแม่นี่
ออกไรกันมื้อนึง
มื้อนี้นะพ่อเนาะ ตัวนี้ลูกแม่ได้นี่
ลูกแม่นี่
โอ้ลูกแม่ตัวที่มันติดโรคนะพ่อเนาะ
ลูกแม่ ติดโรค
ลูกออกมานี่บ่ติดนะพ่อเนาะ
บ่
โอ้เกิดมากกับเฒ่าเลยจึงคืนเลยมัน ออกได้จักมื้อแล้วพ่อนี่
สอง
2 มื้อนะครับเนาะ นางเพิ่นก็บ่ทันมานะพ่อเนาะยังว่าหน่อยพี่น้องครับ
หัวยังหน่อย
ตุ่มนี่ยุบนั่นนะพ่อเนาะ
ยุบแล้ว
มาเที่ยวก่อนมันเป็นก้อนๆอยู่เนาะครับ
เดี๋ยวยุบลง
มาเที่ยวนี้พี่น้องครับมันยุบแล้วนะครับผมแผลแห้งนะครับแล้วก็ให้ลูกงามนะครับผมให้ลูกแดงจึงคืนนะครับผมตัวแม่ทั้งสองเลยนะพ่อเนาะ
สอง
สองแม่นะครับ คือหมาเด้ <laughs> หมาเองเนาะ
ไอ้
นะครับผม ตอนนี้ก็อีกครบหนึงนะครับเด้อ ตอนนี้ก็สีบ่เข้มทอแม่นี่นะครับเนาะแต่ว่าก็สีงามครับพี่น้องครับแดงคือกันนะครับผม งัวละขุนครับขุนสองตัวเลยนะครับ โอ้ย แม่กับขุนสองแม่เนาะพ่อเนาะ บ่ส้นบ่ยังนะครับผมตั้งแต่ เอายังทายได้สบายเลยพี่น้องครับ แม่มันตั้งแต่เป็นมือแรงของมื้อนี้พ่อเป็นมาทั้งหมดจำมือแล้วพ่อโรคนี่
เกือบเดือนแล้วมั้ง
เกือบเดือนแล้วนะพ่อเนาะ ถือว่าอาการดีขึ้นนะพ่อเนาะ
ดีหลาย
ดีขึ้นหลายนะครับผม พอใส่อีหยังยายังนำแหน่พ่อนี่มึงมันแม่มันต้น
หมอเขาฉีดอย่างเดียว
สีอย่างเดียวเฮาก็ตามหมออย่างเดียวเลย พอซื้อมาได้ใส่งัวโคมนี่ <laughs> สองโคมนี่
มัน สีดำบ่บัดนี้ฟ้า
อลิฟ้า ซื้อมาดนบ่พ่อ
สีไก่ต้มแล้วก็เอามา
คือว่าซื้อมาตอนสมแล้วก็เอามา ทั้งสองแม่เลย
ทั้งสองแม่
เอามาอะไรไปได้พ่อฟังไว้ฟังหน่อยครับเอามาอะไรมาเลย
85กับ75
ต้นได้85อ๋อตัวนี้85ตัวนี้75นะครับเนาะ แต่ว่าแม่นี่สีเนี้ยสีก็แข็งแรงกว่าใหญ่โค้ง
แม่สาว
ใหญ่กว่าอันนี้สีหนากว่านะครับ
ลูกสามกับลูกแรก
มันก็ได้ โค้งละเกือบแสนแสนหมดตัวนี่มันก็ทำเป็น น้องพอเนาะ โอ้ยบ่ได้ขี้หายเลยครับ
คือ
หูบ่พอว่าผสมพอได้ไหมครับหูบ่
เรดบอยครับช็อกโกแลต
เด็ดไปกับช็อกโกแลตตัวได้ช็อกโกแลตพอ
นี่ตัวนี้ช็อกโกแลต
โอ้สีนี่สมซื้อเนาะ เข้มนะครับพี่น้องครับ
ได้สีพอแห้ง
เดี๋ยวสีฟอแห้งนะครับผม
เรดบอย
อายุ20,000นะครับเนาะ ขนคือสีลายนะพอเนาะคือสีหนาเนาะหนังเนาะ
คือสินาอยู่
หนังหย่นๆนะครับผมแต่ว่าง่วงมันยังไม่ทันแข็งแรงนะครับน้องหน่อยนะครับผม แต่กินนมในปกติบ่พอที่นี่
มันก็กินนม
แล้วพอให้ลูกมันกินนมแม่เนี่ยอยู่บ่
กิน
กินนะครับเนาะมันนี่หมอบอกว่ามันมีผลเสียยังบ่
บ่มีผลหรอกครับ
บ่มีผลนะครับเนาะ
พอเขาฉีดยาแล้วแม่มันก็ดีขึ้น
แม่มันดีขึ้นแล้วนะครับ ผมไม่เมืองได้พอบางคอกได้พอแม่ติดโรคนี่ออกมาลูกตุ่มเลยได้พอ ของพ่อถือว่าดีเนาะ
มันเอาทันซื่อ
คือเมืองแม่มันท่าน
มันกำลังขึ้นก็เลยเอิ้นเขามาฉีดยาคุมเลย ฉีดยาทันเลยบ่แตก
คือว่าของพ่อนี่บ่แม่นตุ่มใหญ่ บ่แม่นตุ่มเท่ากำปั้น บางของนะพ่อเนาะ
แม่น
ทำกำปั้นครับแกะออกมานี่เป็นก้อนเลยเด้
แต่เป็นน้อง
เป็นน้องนะครับเนาะ
ใส่ว่าเอาบ่ทัน
ครับ
เป็นเอาทันอยู่เนาะมันเห็นอยู่ดิ
ตัวนี้เป็นลูกแรกบ่พ่อนี่ลูกแรกลูกสามแต่ตัวนี้ตัวซื้อมาเป็นแม่สาวแม่นบ่
สามมัน เอา
อันนี้เป็นทองแรกนะพ่อเนาะ
ของแรกมัน
โอ้บ่ธรรมดาเลยครับแม่นี่นะครับเด้อ พุ่น
นี่ก็ลูกแรก
<laughs> งามเนาะครับเนาะมึงเจ้หูก็งามนะครับหลังก็งาม มาจนว่าสองแม่นะครับสองแม่ออกพร้อมกันนะครับเนาะสีมาพร้อมกันนะครับเนาะ นั่นแหละครับพี่น้องครับคำตอบนะครับก็คือว่าลูกออกมาตัวนี้บ่ติดนะครับเนาะ ออกมาบ่ติดโหลนะครับผม มาถ่ายตอนนั้นตุ่มเต็มโตเลยนะครับผม ตอนนั้นมาถ่ายทองเกือบพอแล้วนะพอมันนั้น ไก่คอแต่ว่ามันนี้ก็คอพี่น้องครับ
ของมันอยู่
แข็งแรงนะครับผม แล้วคอแล้วพ่อต้องฉีดยาเอียงบ่พอหรือว่าปล่อยธรรมชาติ
อีกจักอาทิตย์หนึงให้อยู่ละได้ฉีดยาให้แม่มัน
ฉีดยาให้แม่มัน
ยาบำรุงฉีดหยังมัน
ตัวลูกนี่บ่ได้ฉีดมันบ่ครับ
บ่
ก็ปล่อยธรรมชาติเลย ถือว่ามันเนาะพ่อเนาะ พอเลยความมันนี่คือหมาเนี่ยมันสองแม่นี่งามแม่งนะครับ
บ่ได้
โอ้ไปหางัวมาดีขนาดเลยให้รู้งามขนาด ก็บ่ได้เน้นขายบ่พอเน้นขายอยู่บ่งัวนี่
บ่
เน้นเลี้ยงเอาเฮ็ดพันธุ์มันนะพ่อเนาะ
เลี้ยงเอาลูก
นะครับ พอพ่อเลี้ยงหรือว่าพอเลี้ยงมาโดนเลยครับ
กำลังเลี้ยงพี่ไก่ถือมาพี่ไก่
อันนี้คอกเก่าบ่พอจังได๋
ออกไหมเฮ็ดไหม
คือบ่เคยเลี้ยงมาก่อนเลยเพิ่งมาเริ่มเลี้ยง
ลำเลิง
คือได้มาเลี้ยงงัวพ่อเฮ็ดจังได๋คือได้มาเลี้ยงงัว
กลับมาอยู่บ้าน
เอาแต่ก่อนพ่อเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ก็มาเฮ็ดเฮือนมาอยู่บ้านได้3 ปีมั้ง
3 ปีเหรอเบื่อกรุงเทพเนาะพ่อเนาะวุ่นวายเนาะ
อยู่บ้าน
<laughs> ช่วงนี้โลกจะหลายนะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับ นี่แหละหลายๆคนช่วงนี้วางปีที่ผ่านมานี่คนของงัวนี่มีหลายขึ้นแฮงนะพ่อ
หลาย
มีจะโควิดมาพ่อมาเลี้ยงงัว แต่ว่าน้ำสอนก็มาถือโลนะพ่อเนาะ เป็นตาสงสารเพิ่นนะครับผม ผู้เลี้ยงงัวนะครับผม บาทเท่ากับหลายนะพ่อเนาะโลละบาท
หลาย
พี่น้องครับเมืองที่ละครับ
เป็น
โอ้ย
เกือบทุกข้อนะ
เก็บซื้อของนะพอเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาก็ถือว่าเป็นบ่แห้งนะครับเป็นรักษาทันคือว่าบ้านเฮาเป็นหลาหมู่แล้ว
มันเป็นหลานเขาหูแล้ว
มันพอหูวิธีการรักษาแล้วนะครับผม ถ้าอื่นเป็นใหม่ๆนี่เอ้ยตายแล้วนะพอเนาะ นะครับ
เอกก็ใต้ดูว่า
ตายอยู่บ่พอ
ได้แล้ว
บางคนน่ะก็ตาย2ตัว
งัวเลี้ยงไอ้งัวแม่ท้องนี่ล่ะ
ครับ โอ้แต่ว่าแม่ถือว่าแข็งแรงนะครับเนาะ
แต่ก่อนมัน เป็นแห้ง ตอนท้องอยู่
เป็นใหม่ๆนี่ตกใจบ่พองัว
แต่ว่างัวมันเป็นหยัง ไปเห็นตุ่มแล้วก็เอิ้นเขามาเลยเอิ้นปศุสัตว์มามึง
คือว่าเฮาได้ยินข่าวมาก่อนแล้วเนาะ
เขาว่าแม่นแท้ว่ะ
ก็โทรเอิ้นหมอเลย
ปศุสัตว์ลงมามึง
นะครับ แต่ว่างัวท้องนี่ฉีดยาได้หลายคือจังงัวธรรมดาบ่พ่อ
เพิ่นก็ฉีดหลายเด้ล่ะ
ฉีดหลายอยู่แม่นบ่
เพิ่นก็ว่ามันบ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวเนาะพ่อเนาะ
เป็นยาต้านซื่อ
ยาตาย แต่ว่าผู้ลางคนบอกว่างัวมันบ่อยากให้ฉีดยาหลายเพิ่นว่าย้านลูกมันแท้งนะครับ
ผมฉีดที่3รอบแล้วนี่
3รอบบ่พ่อ
รอบละ5 เข็ม
โอ้ มึงเด้อพี่น้องครับมึงเอาเด้อครับ โอ้แม่ก็ตัวใหญ่นะครับเนาะคือว่าตอนนี้ ถือว่าโชคดีนะครับตุ่มมันบ่หลายตุ่มมันเอ้ยตุ่มมันบ่ใหญ่นะครับเนาะ
ตุ่มหลายแต่มันบ่ใหญ่บ่แตก
เป็นเม็ดน้อยๆนะครับผม แห้งก็คือแห้งคือแผลไปเลยบ่ได้แตกแบบเละนะครับ
ยุบไปเลย
พี่โอ้โครงสร้างแม่เพิ่นนะครับเนาะ แม่ก็งัวครบเครื่องนะครับเนาะเครื่องพอมีอยู่นะครับผมจักหน่อยนะครับ ลำต้นใหญ่พี่น้องเมืองตุ่มนะครับ แห้งนะครับเนาะ
จาง
พอมื้อนั้นผมมาถ่ายได้พอมื้อนั้นผมมาถ่ายพี่น้องเพิ่นบอกว่าไปมื้อไหนได้ว่างัวเพิ่นเอาลูกย่างว่าซั่นอยากรู้ว่าลูกมันเป็นจังไดนะครับนะพ่อนะ อยากรู้ว่าลูกมันแข็งแรงบ่มันติดมีตุ่มบ่นะครับ แต่บ่มีนะพ่อเนาะ
มันเป็นหยัง
บ่เป็นหยังนะครับ2มื้อนะครับอายุ2วัน ครบได้ออกก่อนพ่อนี่ นี่ออกก่อนเนาะ
ออกก่อนกันหมูเดียว
มื้อเดียว โอ้ยหมาแน่งวะงัวแม่
เลยมันออก มันก็เลยแข็งไว้ออกก่อน
ครับ หมาทั้งสอง
ที่จริงแม่นี่ต้องออกก่อนเด้แม่นี่สมก่อน
สมก่อน
สมก่อน10มื้อพอดีมันถือโรค
กาสิเฮ็ดให้มันคลอดยาก
เออ
บ่แข็งแรง
มันกลับขึ้น
บ่ค่อยมีแรงขึ้น บ่ค่อยมีแรงขับออกนะครับเอาหมอมาออกบ่พ่อนี่
ออกเอง
ออกเอง โอ้เพราะว่างัวใหญ่ๆเนาะ งัวตัวใหญ่มันออกลูกง่ายนะครับ
พากันดึงออกกันสองคนกับลูก
<laughs> กับลูกชายบ่ นะครับ โอ้พี่น้องครับขอทานนะครับ ก็เรียกไปนะพ่อเนาะบ่ได้สนหยังนะพ่อเนาะลูกก็ตามมานะพ่อเนาะเฮาบ่ได้เน้นขายนะครับผม เน้นเลี้ยงไปนะครับราคาขึ้นก็ค่อยว่ากันนะพ่อ ราคาอยากปล่อย อยากเอามาใหม่นะพ่อเนาะ มีแผนสิซื้อเขาอีกบ่พ่อนี่
ว่าสิเอาอีกอยู่โซ่
นะพ่อเนาะลองหามือนะครับ ทีแล้วก็กว้างนะครับเนาะ ยากะไล่เจ้านี่ <laughs> ครับ อีพ่อซื้อหยังก่อนพ่อ
ซื้อลุย
ซื้อลุยนะพ่อเนาะ พ่อหูจักผมบ่นี่
โอ้
แต่ร้านนี่แหละมีแต่ร้าน
ลูกชายเจ้าของ
มีแต่ลูกแต่ร้านนะพ่อเนาะ นะครับผม เอาพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาอัปเดตให้พี่น้องเมืองนะครับผู้เบิ่นเคยเบิ่งคลิปเก่านะครับว่าง่วงแม่ม่านแม่นี่ ออกลูกมาลูกสิแข็งแรงบ่นะครับเนาะปุ่นแต่แข็งบ่แข็งพี่น้องครับแดงจึงคืนนะครับผม สองแม่นะครับมันมานะครับผมขอบคุณครับพ่อครับครับสวัสดีครับ